ที่รักมาดูลูกให้หน่อยซิฉันจะจัดของเรียงขึ้นชั้นเนี่ย
แป๊บๆจบเกมนี้ก่อน
ที่รักผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
แป๊บใกล้จบเกมแล้ว
ที่รักแป๊บของเธอนี่มัน2 ชั่วโมงแล้วนะ
เฮ้ยเซ็งว่ะ เดี๋ยวลูกขี้แตกลูกขี้แตก
เธอก็เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกสิ
เราทำไม่เป็นเราทำไม่เป็น
โอ้ย จะไปไหนนะมาเอาลูกให้ก่อนเราจะไปอาบน้ำ
ไม่ต้องอาบหรอกไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วนี่
ใครกันนะที่มันอยากมีลูกใจจะขาด
โอ๊ยเริ่มหนาวแล้วผิวฉันจะแตกเหิบหมดแล้วเนี่ย
เลือกได้เลยนะคะ
เอาโลชั่นซิต้าค่ะ
ค่ะกระเป๋านี่แถมนะคะ
สวยขนาดนี้ให้ฟรีเหรอคะ
ใช่ค่ะซื้อโลชั่นวัสลีนหรือโลชั่นซิต้าครบ279 บาทรับฟรีกระเป๋านุ่มนิ่มสุดพรีเมียมตั้งแต่1 พฤศจิกาถึง31 ธันวานี้ซื้อได้ที่ร้านติดดาวทั่วประเทศ
โหกระเป๋าสวยแล้วก็ใบใหญ่มากใส่ของได้จุใจเลย
เดี๋ยวหนูใส่ถุงให้ค่ะคุณพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ใส่ถุงแบบนี้แหละ
เดี๋ยวผมไปเตะบอลก่อนนะ
แล้วใครจะดูลูกช่วยเราล่ะ
เธอก็ดูลูกได้อยู่ไงดูลูกไปขายของไปมันจะยากตรงไหน
เธอ อ้าวลูกค้ามาซื้อเพิ่มเหรอคะ
พอดีแม่พี่เห็นกระเป๋าแล้วอยากได้น่ะซื้อโลชั่นครบ279 บาทก็ได้กระเป๋าฟรีละคุ้มมาก
<laughs> รอบนี้เราเป็นสีฟ้าเหรอคะ
จ้าว่าแต่พี่เห็นคุณน้องน่ะเลี้ยงลูกเองตั้งแต่เช้าแล้วนะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหรอจ๊ะ
สามีหนูเขาออกไปเตะบอลกับเพื่อนนะคะ
ว้ายจริงเหรออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะถึงจะเป็นแม่ลูกอ่อนก็ไม่ควรปล่อยให้ตัวเองโทรมแบบนี้นะผู้ชายออกไปข้างนอกเจอแต่ผู้หญิงสาวๆสวยๆพี่ไปก่อนนะ
เพราะเราโทรมแบบนี้หรือเปล่าสามีถึงไม่ค่อยอยู่บ้าน ฉันจะต้องเป็นแม่ลูกอ่อนที่สวยที่สุดเริ่มจากดูแลผิวให้กระจ่างใส
ด้วยโลชั่นซิตร้าเพิร์ล
มีไข่มุกและคอลลาเจนช่วยผลัดเซลล์ผิวหมองคล้ำ boost ผิว glow ใสฉ่ำเด้งเนื้อโลชั่นบางเบาซึมไวไม่เหนอะหนะและยังช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดอีกด้วย
ผมไปเตะบอลก่อนนะ เฮ้ยอะไรเข้าสิงคนนี้ทำไมสวยจัง
ทำไมไม่ชอบเหรอ
ชอบดิผมเห็นคุณสวยแบบนี้ครั้งสุดท้ายก็ก่อนเราแต่งงานกัน3 ปีที่แล้วเฮ้ยเพื่อนเราไม่ไปแล้วนะ
เอ้าไม่ไปเตะบอลแล้วเหรอ
อยากอยู่กับคุณกับลูกมากกว่าทำไมผิวคุณนุ่มจัง
เราใช้โลชั่นซิตร้าเพิร์ลน่ะ
ผัดผิวหมอง วูดผิวใสเธอใสทุกวันเลยนะจะได้ทั้งนุ่มทั้งออร่านะ
คุณน้องว้ายเข้ามาขัดจังหวะหรือเปล่าคะเนี่ย
<laughs> เปล่าค่ะวันนี้รับอะไรดีคะคุณพี่
เอาโลชั่นซิต้าเหมือนเดิมค่ะรอบนี้เพื่อนฝากซื้อเพื่อนอยากได้กระเป๋า
<laughs> ได้เลยครับ หนาวนี้มีของไปดูแลคนที่คุณรักยังครับ